ครับดวงรายวันกับหมอต้นประจำวันที่ 12 พฤษภาคมนะครับ 2565 มาดูกันนะครับว่าในแต่ละวันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่วันจันทร์ก่อนเลยนะครับ วันจันทร์เนี่ยจะได้เป็นไพ่นี้เลยครับผม King of Gem นะครับ อันนี้ดวงเรื่องเงินเนี่ยมันดูดีขึ้นแบบมากๆเลยนะ ไม่ว่าจะทำอะไรในวันนี้ก็ออกมาค่อนข้างดูดีนะครับ จะลงทุนอะไรก็ดูเป็นเงินเป็นทองไปหมดนะฮะถือว่าเยี่ยมนะครับ ส่วนในเรื่องที่แบบว่าความรักจะเป็นไงนะ ก็เป็นไปได้อย่างดีเลยนะครับ มีคนที่แบบมีฐานะเข้ามาจีบมาสนใจเราด้วยนะฮะ แต่ว่าก็ต้องระวังหน่อยนะครับ เพราะว่าอันนี้เนี่ยมีดวงที่จะเจอคนที่มีแฟนอยู่แล้วเข้ามาด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวต่อกันเลยนะครับกับวันอังคารจะเป็นไพ่ Queen of Shell นะครับ อันนี้เนี่ยเราน่าจะได้เจอเรื่องที่น่าเบื่อน่าเบื่อนะครับ หรือว่าปัญหาเดิมๆเข้ามาบ่อยนิดนึงนะจนเราแทบจะแบบว่า ก็ปลงๆได้นะครับ คือมันไม่ได้มีเรื่องที่จะทำให้เราถูกใจนักอะไรช่วงนี้นะครับ ใครที่แบบมีไปสมัครงานอะไรช่วงนี้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้งานใหม่ๆนะครับ แต่ว่าโอกาสไม่ได้เยอะอะไรมากนะ ส่วนความรักเนี่ยเราจะยังเจอปัญหาเดิมๆเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับ แฟนก็ไม่น่าจะเปลี่ยนนิสัยอะไรนะครับ ก็เดิมๆเลยครับผม ต่อมาพุธกลางวันจะเป็นไพ่นี่เลยครับผม Seven of Gem นะ อันนี้เนี่ยเรามีดวงที่จะแบบร่ำรวยมากกว่าปกตินะครับ มีโอกาสที่จะได้เงินพิเศษเงินก้อนเข้ามาด้วยนะ แล้วก็บอกได้ว่าอันนี้มันเป็นไพ่การเงินที่ดีมากๆไปหนึ่งครับ ดีอย่างไม่น่าเชื่อนะ แล้วก็ยังแบบว่ามีโอกาสที่จะเก็บเงินได้อยู่ด้วยนะครับ ถือว่าเยี่ยม ส่วนเรื่องความรักนะครับ คนที่คุยหรือแฟนเราเนี่ยค่อนข้างที่จะตามใจเรานะครับ น่าจะมีเปย์เราบ้างนะ ซึ่งเราก็ปฏิเสธไปตามมารยาทนะครับ ไม่ได้อะไรครับ ต่อมาพุธกลางคืนจะเป็นไพ่แฮงแมนนะครับ อันนี้เนี่ยมีดวงที่จะเจอเรื่องไม่สบายใจเยอะไปนิดนึงนะ เช่นแบบว่าเราอยู่ๆเอาอาจจะป่วยขึ้นมาแบบงงๆนะครับ หรือว่าเดินชนนั่นชนนี่นะ ก็ดูซุ่มซ่ามากๆนะครับ ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ ส่วนในเรื่องการเงินเนี่ยก็จะมีการใช้จ่ายเยอะนะครับ แบบว่าเราจะใช้จ่ายออกไปเยอะจนแทบจะไม่มีเงินเก็บเลยนะครับ ก็อะไรของเราก็ไม่รู้นะครับ ต่อมาพฤหัสนะครับจะเป็นไพ่เลเวอร์ อันนี้เรามีเสน่ห์มากขึ้นเยอะนะครับ ช่วงนี้ก็จะมีคนเข้ามาชอบเรามากขึ้นนะ ซึ่งเราก็ไม่ได้ปัดอะไรนะ น่าจะคุยกับทุกคนที่เข้ามานะครับ คือเราก็มีแรงในใจแหละ แต่ว่า ก็เรามีโอกาสที่จะเจอคนเจ้าชู้ก็ชู้เข้ามาด้วยนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็คุยได้แล้วแต่นะครับ อยากคุยก็คุยนะ ส่วนในเรื่องการเงินนะครับ ช่วงนี้มีโอกาสที่จะใช้จ่ายแบบเสื้อผ้า หรือว่าความสวยความงามเยอะนะครับ ไม่น่าจะเก็บเงินได้อยู่นะครับ ต่อมาไพ่ของวันศุกร์ก็จะเป็นไพ่ Five Gem นะครับผมดวงการเงินในวันนี้เนี่ยไม่ได้ดีอะไรมากนะครับ มีดวงที่ใช้จ่ายเกินตัวด้วย เก็บเงินก็ไม่น่าจะอยู่นะครับ อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้จะเป็นปัญหาอะไรเลยใช่ไหมก็เรามีเงินเราก็ต้องใช้ใช่ไหมครับผม ส่วนเรื่องความรักก็ถือว่ามันก็ดีนะครับ คือคนที่คุยหรือแฟนเนี่ยก็จะดูเป็นห่วงเรามากขึ้นนะครับผม เราน่าจะทำตัวดูน่าเป็นห่วงจริงๆนั่นแหละครับ ประมาณนี้เลยนะ ต่อมาวันเสาร์ครับผมจะเป็น ไพ่ Seven Road นะครับผม อันนี้เนี่ยเราน่าจะโดนเอาเปรียบอะไรต่างๆได้ง่ายนิดนึงนะครับ เช่นแบบว่าเราก็ทำงานของเราปกตินะครับ อาจจะมีคนมาแขวะมานินทาหรือว่ามาทำให้เราทำงานได้ยากขึ้นนะครับ หนักกว่านั้นนะครับ ก็มีการแบบว่าอาจจะโดนเคลมผลงานไปเลยนะครับ วันนี้เนี่ยคนไม่ค่อยน่าไว้ใจมันเยอะนะครับผม แล้วก็ แต่ว่าเราสามารถที่จะเอาตัวรอดได้ดีนะเพราะว่าเราน่าจะมาดูดวงวันนี้ก่อนนะส่วนเรื่องการเงินก็มีใช้อย่างต่อเนื่องนะครับ ต่อมาวันอาทิตย์ก็จะเป็นไพ่ Nine of Roses นะครับ เรามีเรื่องกังวลใจใหม่ๆเข้ามาเยอะเลยนะครับ แบบอยู่ๆก็เอาเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็มาคิดไม่รู้เต็มหัวเต็มหมดเลยนะ ดูเราไม่ได้มีความสุขมากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดถามว่าเราจะป่วยไหม มีโอกาสป่วยนะครับผม ช่วงนี้สุขภาพก็ไม่ได้ดีด้วยเหมือนกันนะครับ ก็แย่ทั้งสุขภาพจิตแล้วก็สุขภาพกายนะครับ จะประมาณนี้เลย ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับดวงในวันนี้นะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดปุ่ม Subscribe นะครับ วันนี้ก็หมอต้นขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม บาย